ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
Rungrat Chiamrungraksa ครับ ครูฝึกฝีมือแรงงานระดับชสามครับ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน นะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเปิดฝึกอบรมหลักสูตรการประยุกต์ใช้โซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตร ก็นี่ก็จะเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับพี่ปูของเราครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ปูพี่ปูมาอบรมที่นี่เป็นไงบ้างครับ
ค่ะได้ความรู้ค่ะได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ
เราเป็นผู้หญิงนะ เราทำทำงานด้านพวกนี้ได้พอเข้าใจ
พอเข้าใจค่ะเพราะเราทำเกษตรอยู่ตรงเนี้ยเอาไปประยุกต์ใช้กับเกษตรได้เต็มร้อยเลยค่ะ
อ๋อ แต่ก็ทราบมาว่าพี่ปูเนี่ยมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่แล้ว
ค่ะมีค่ะ
แล้วมานั่งอบรมเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อจะนำไป
ใช่ค่ะเพราะของเราคือรูปแบบของเรามันไม่เต็มร้อยนะคะเรามาตรงนี้ปุ๊บเราก็สามารถเอาไปแก้ไขใช้ให้ดีขึ้นได้ค่ะ
อืมครับ ก็นี่ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ <coughs> ทีนี้พี่ปูครับพี่ปูทราบได้ยังไงครับ ว่าจะต้องมาอบรมกับเรา พี่ปูทราบจากช่องทางไหนเอ่ย
อ๋อ พอดีปูเป็นเกษตรเราก็อยู่ในกลุ่มเกษตรของจอมบึงนะคะแล้วพอดีเขาลงลงลงในกลุ่มเกษตรสนใจก็เลยโทรติดต่ออาจารย์รุ่งรัตน์ค่ะ
ลง ครับอ๋อครับ ก็เลยเลยได้มานั่งอบรมอยู่ที่นี้
ค่ะ
ตัวทางในส่วนของการฝึกอบรมในวิทยากรเราเป็นไงครับ
ก็ดีนะคะอาจารย์โจพูดอธิบายเข้าใจค่ะเข้าใจง่ายเพราะว่าเป็นเป็นเป็นศัพท์พื้นพื้นอ่าใช่เป็นคำพื้นพื้นที่แบบฟังง่ายเข้าใจง่ายค่ะ
พี่ปูไม่ใช่ช่างเนาะอืม อ๋อแล้วแล้วอุปกรณ์นะครับพี่ปูมาเห็นอุปกรณ์
อุปกรณ์พร้อมนะคะเพราะว่ามีแผงโซลาร์เซลล์
มีชุด
มีเครื่องมือมีตัวอินเวอร์เตอร์มีชุดจำลองให้ชุดทดลองให้ดูให้เราศึกษาค่ะ
อืม ได้ อ๋อได้เห็นได้เห็นตัวจริงก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
นะในห้อง
ค่ะ
ก่อนที่จะไปลงมือปฏิบัติ
ใช่แล้วก็
แต่ก็ทราบมาว่านี่ได้ข่าวว่าในหลักสูตรเนี้ยไปติดตั้งจริงๆเลย
ใช่ค่ะได้ไปติดตั้งจริงๆอยู่สองที่ค่ะที่
ครับ ที่
จอมบึงแล้วก็ที่โพธารามค่ะไปติดตั้ง
โน
โซลาร์เซลล์ครบรูปแบบเลยค่ะ
แต่พี่ปูเป็นผู้หญิงพี่ปูขึ้นไปติดตั้งแผงข้างบนบนหลังคาเลยเหรอ
<laughs> ไม่ค่ะเราผู้หญิงเราไม่กล้าขึ้นค่ะเกรงใจผู้ชายค่ะก็ก็อยู่ข้างล่างคอยแบบละ
อ๋อ จะเดินระบบพวกอินเวอร์เตอร์ระบบวงจร
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ภายในโอ้เยี่ยมครับก็โอเคสุดท้ายครับพี่ปูแนะนำนิดหนึ่งว่า
<laughs>
คนที่สนใจที่มาอบรมกับเราเนี่ยจะเจอกันได้ยังไง
ก็สามารถเอ่อมาติดต่อได้ที่สถาบัน
Facebook
Facebook ของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสี่ราชบุรีนะคะ
อืม
แล้วก็อยากจะขอเชิญชวนเอ่อท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ชมอยู่นะคะสนใจก็มา
คน
เข้ารับการอบรมฝึกโซลาร์เซลล์ได้ค่ะ
ควรควรจะมาอบรมก่อนเนาะ
ใช่ค่ะควรอบรมให้มีความรู้พื้นฐานก่อนที่จะไปติดตั้งจะดีที่สุดค่ะ
ก่อนที่จะมีมีเป็นของตัวเองนะครับอ่านี่ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ผมก็อยากจะแนะนำนะครับว่าท่านใดที่สนใจที่จะอบรม ในเรื่องของการพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของการอบรมโซลาร์เซลล์หรือหลักสูตรอื่นๆสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับโดยใช้ Facebook นะครับเป็นตัวติดตามเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูได้เลยว่าเรามีหลักสูตรอะไรบ้างที่ท่านสนใจก็ยินดีนะครับถ้ายังไงก็มาอบรมร่วมกับเรานะครับชาวสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสี่ราชบุรีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ